สวัสดีจ้ะเพื่อนเพื่อน ยายพินทำสำเร็จแล้วจ้ะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจ้ะ จริงๆความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น ยายพินพยายามนะที่ว่าทำแล้วยายพินจะไม่ดื้อไม่ซนไม่จุกไม่จิกไม่จ๊อกไม่แจ๊กไม่จับไม่จิก ไม่ ล้วงแคะแกะเกาะเกาค่ะว่าจ้ะทุกครั้งที่ผ่านมายายพินชอบไปจับไปจี้ไปจุกไปจิกค่ะว่าจ้ะ มันก็เลยทำให้ไม่ติด คราวนี้ยายพินทำสำเร็จแล้วนี่ของยายพินจริงๆนะนี่ดูหน้ายายพินนะเดี๋ยวจะหาว่า แกไปเอาของใครมานี่คือบ้านของยายพินจำได้อยู่เนาะ เนี่ย อันนี้คือบ้านยายพินตัวจริงเสียงจริงนะจ๊ะนะจ๊ะ มีตาแดงด้วยนะตาแดงที่ช่วยกันผสมพันธุ์กับยายพินนะ แอบดูตาแดงแอบส่องตาแดง ตาแดงนั่งตัวดำๆอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยายพินใช้ความพยายามอย่างมากยายพินทำประมาณ20ฝักที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเพิ่งจะติดฝักนี้ มีผู้ใหญ่บอกว่าผสมดอกบอนต้องผสมตอน3 ทุ่ม4 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม ตอนนั้นตอนนี้ตอนโน้นยายพินพยายามทุกตอนเลยนะจ๊ะ แต่จะขอบอกว่าอันนี้ที่ติดยายพินผสมพันธุ์เช้ามืดจ้ะตอนล้างหน้าไก่จ้ะ ประมาณ6 โมงฝ่าๆ2 ดอกเนี้ย และอีกดอกหนึ่งตี 5ยายพินผสมพันธุ์ยายพินตื่นขึ้นมาเซ่อขี้ตาไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันลักจ้ะตื่นขึ้นมาหอมกุ๊บเลยอุ้ยจุกกระดือยจุกกระดือยจุกกระดือยเฮ้ยตกกระจายไส้เดือนมันอีนี่ มันเลื้อยขึ้นขายายพินเนี่ยขึ้นเท้ายายพินเนี่ยไอ้จุกกระดุย พวกแกเนี่ย ตกกระจายหมดเลย นึกว่าใครมาล้วงคองูเห่าใจหายวูบเหมือนในตูบตกน้ำเลยฉันเฮ้ยจุกกระดุย ยายพินอยากจะบอกว่ายายพินตื่นมาตีสว่างเนาะยายพินมาเสียบน้ำต้มน้ำชงกาแฟเอ้มันหอมอะไร ยายพินก็เลยไปเอาเกสรมาผสมจ้ะ จากเรื่องจริงเสียงจริงเรื่องจริงความจริงเลยนะจ๊ะ แค่ว่าเกสรตัวผู้อ่ะ ตัวเมียมันแย้มๆหน่อยหนึ่งนะจ๊ะมันเป็นหลอดอย่างนี้ใช่ไหมกิ้งต่างติ้งต่างมันเป็นหลอดกลมๆนะตัวเมียมันแย้มนิดนึงตัวผู้มันเพิ่ง บานหน่อยหนึ่งแต่มันหอมจ้ะเนี่ย จีบหลอดยายพินก็ไม่มีเนาะจะทำให้ดูเนาะมันยังห่ออยู่ข้างบนอ่ะมันแย้มนิดๆยายพินเอาจมูกไปดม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 ดูมันหอมมันหอมยายพินก็เลยไปเอาเกสรมาป้ายเนี่ยตอนประมาณ6 โมงเช้าอะจ้ะติด จำไม่เลยจ้ะเช้ามืดล้างหน้าไก่ติดดีจ้ะ จริง นี่ เห็นไหม แต่ยายพินว่าเขาติดแล้วแหละเพราะว่า กระเพาะเขาอ้วนอีต้นนี้ยายพินทำดูเหมือนจะวันที่9 เมษาจ้ะเนี่ย6 โมงวันที่9 เมษายายพินทำยายพินจำได้เนี่ย เขาจะเสียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ เก็บก่อน เก็บก่อนหนึ่งต้น และอันนี้วันที่12 เมษายนนี่ อันนี้ทำตอนสาย นี่ทำตอนสาย อันนี้กินกาแฟอิ่มแล้วถึงทำ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะติดหรือไม่ติดนะ แต่เขาก็แข็งแล้วแหละ ที่ทำที่หลังอะเขาเน่าไปหมดแล้ว เหี่ยวไปหมดแล้วอะจ้ะ แต่นี้ก้านอะไรต่ออะไรเขายังแข็งแรงดีอยู่จ้ะ เห็นไหม แม่คุณเอ้ย สาธุ เจ้าพ่อเจ้าแม่บอนเอ้ย สาธุ อะไรก็ได้เนาะ เจ้าพ่อหรือเจ้าแม่หรือเจ้าเจ้าอะไรก็ช่างอะ ดลจิตดลใจให้ติดนะ ติดนะ จะได้สัก 3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ด 6 เม็ด 7 เม็ด 8 เม็ด 9 เม็ด 10 เม็ดก็ยังดีจ้ะ ขอให้ติดสักน้อยเท่านั้นแหละ เพื่อที่ว่ายายพินจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะจ๊ะ นะจ๊ะ เนี่ยยายพินก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามมันก็อยู่ที่นั่นจ้ะ จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าเราได้พยายามแล้วจ้ะ เนี่ย ดอกที่ว่าพอเกสรที่เกสรตัวผู้มันบานแล้ว มันไหลแล้วนะ เอามาผสมนะ ไม่ติดเลยจ้ะ จริงๆ แล้วถามว่า อันที่ยายพินพอผสมเสร็จแล้วยายพินเอาถุงสวมปุ๊บเนี่ย พอผสมติดปุ๊บเอาถุงสวมปุ๊บ ไม่ติดเสียหมดเลย ฝ่อหมดเลยจ้ะ อันนี้ยายพินนะพอผสมเสร็จยายพินก็เอามาใส่ไว้ในเนี้ยน่ะ ใส่ไว้ในเนี้ย ไม่ยุ่งไม่จุกไม่จิกกับเขา ไม่กลบไม่กวนน่ะ ติดจ้ะ เนี่ย แต่ที่มั่นใจเลยว่าติดแน่ๆคือดอกนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ มั่นใจแล้วแหละ เต็มร้อยแล้วล่ะยายพินน่ะ มั่นใจว่า 80% น่ะ เนาะ ยังไงก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ เพื่อนๆ ยายพินบอกแล้วว่าถ้ายายพินมีข่าวดียายพินจะบอกจ้ะ บอนยายพินก็มีเยอะแยะนะเนี่ย มันในสิ่งที่ดีๆ มันก็มีอยู่ เยอะสวยงามตามท้องเรื่องเลยเห็นไหม แต่เราเอาบอนมาใส่ตู้ไว้อย่างเงี้ย คือบอนที่ว่ายายพินผ่าหัวตัดไอ้นี่ไว้ ตัดโจมไปผ่า ตัดหัวเอาไปผ่าแล้วอันนี้คือโจมมันจ้ะ หัวเหง้ามันอะ สวยงามตามท้องเรื่องเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆจ๋า สวยจริง สมกับความมานะที่ยายพินมานะตั้งแต่เช้ายันมืด มืดยันเช้าเลย ใส่จะต้องมีการแถลงข่าวว่าท้องแล้ว ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า รักยายพินชอบยายพินก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดอะไรก็ได้ที่อยากกดให้สักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 นะ